ครับผม อีซูซุ หนึ่งจุดเก้า นะครับ Blue Power สวยๆครับทำสีใหม่ด้วยสีสเปรย์นะครับ มาครับ ครับผมวันนี้เขาก็จะมาแนะนำแนวทางการที่เขาจะมาแต่งรถ อีซูซุนะครับ หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับ ไอ้งบหน่อยครับ ทุนงบหน่อย ทุนสเปรย์ครับผมเขาซื้อมาลดราคาบ่แพงครับบ่แม่นตัวท็อปเพื่อนแต่ว่าเขาก็มาเฮ็ดสีเอาครับ อ่า ทุนบ่หลายครับผม แต่ว่าพอเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งครับ แนวการแต่งแนวใหม่เนาะครับเนาะเพื่อแบบเห็นแล้วอยากเอาไปแต่งสินะครับ ครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งครับผม อ่าเอาเริ่มจากตัวนี้ครับเฮ็ดสีใหม่ครับผมเอาก็เฮ็ดสีสเปรย์นะครับ สีดำเลยครับเกือบเลกเกอร์ไอ้กระจังหน้าเฮาครับ ตัวหนังสือเฮาก็เปลี่ยนใหม่ครับเฮาเปลี่ยนเป็นตัวสีแดงครับ แต่ตัวสีแดงตัวขาดนี่ครับมันก็ตัวนี้เฮาก็เฮ็ดสีเอาเองครับ สีสเปรย์ครับผม แล้วก็มาสเกิร์ตตัวใต้นี่ครับ สเกิร์ตตัวใต้นี่เขาก็ซื้อมาครับ ของเซี่ยงกงครับไปหาซื้อเอาพันกว่าบาทครับ แล้วก็ไม่เฮ็ดสีเอาครับ ออกมากับสภาพแบบนี้นะครับ ตัวนี้ อืมป้ายทะเบียนเพิ่นเขาก็บ่ได้เซ็นเซอร์หรอกครับบางทีเราบ่ได้สงวนลิขสิทธิ์นะครับนี่ นี่ครับหนึ่งจุดเก้าครับ Blue Power เขาเนี่ยแหละครับ ตัวนี้คันนี้ก็เฮ็ดมากอะงบก็อยู่ประมาณซื้อสเกิร์ตตัวใต้พันห้าครับ แล้วก็ซื้อสีนี่ก็สิอยู่ประมาณสักสามร้อยครับ ค่าเบียร์เนี่ยสิหมดหลายหม่องค่าเบียร์นี่แหละครับหม่องนี้ละอืมคันนี้เขาแต่ง อ่าคันนี้ครับ เป็นแม็กขอบยี่สิบครับตัวนี้ครับ อ่าขอบยี่สิบอย่างสองสองสี่ห้าทับสี่สิบห้าครับนี่ครับ ตัวนี้แม็กขอบยี่สิบเฮาครับ ตัวนี้ก็ทำการเซ็ตลงครับ อ่า หน้าสองหลังสามครับ ตัวนี้แคปโฟครับ จัดทรงสวยครับ ตัวนี้ เพิ่นอยากได้เตี้ยว่าสั่นเถาะเพิ่นวัยรุ่นเพิ่นมันอยากได้เตี้ยครับนี่สเต็ปเพิ่นครับก็สวยพอใช้ได้อยู่ครับ ผม งบหน่อยครับ งบหน่อยเขาก็ซื้อซ้ำนี่แหละครับ ใจก็จะได้ X Series แล้วครับเฮ็ดไหนครับนี่แหละเฮ็ดเอาเองครับสีสเปรย์ครับ สวยครับ ตัวนี้ครับ แนวทางเพื่อวัยรุ่นครับอยากแต่งไหมอยากแต่งหาเงินแต่งบ่ได้นะครับเนาะเขาก็เฮ็ดจังซี่ละสีสเปรย์งบหน่อยครับอ่ะฝากไว้นำนะครับเด้อสีสเปรย์ครับ งานบานๆเฮาอืมเปลืองแต่ค่าเหล้าค่าเบียร์นี่แหละครับมองมันนะอ่าสวัสดีครับ